ตลกชั้นครูเทพโพงามเปิดใจด้วยสีหน้ายิ้มแย้มในรายการตื่นมาคุยทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเมื่อเช้านี้ ถึงประเด็นร้อนที่ตกเป็นข่าวว่าอำลาวงการถาวรเพราะติดหนี้พนันสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท จนต้องขายบ้านเพื่อใช้หนี้และเตรียมย้ายไปอยู่ประเทศลาวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดโดยยอมรับว่าขายบ้านย่านศาลายาจังหวัดนครปฐมพื้นที่หนึ่งไร่ในราคา สี่ล้านห้าแสนบาทจริง เพื่อใช้หนี้จากการทำธุรกิจล้มเหลวราว หก ล้านบาทแต่ยืนยันไม่ได้ตกอับจนถึงขั้นไม่มีที่อยู่เพราะตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตแบบปกติอยู่ที่บ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
มานอนก่อนเราก็ไปมาไงข่าวบางทีมันออกมาเหมือนกับป่านี่แม่งมันแร้นแค้นมากก็เหมือนโอ้ยต้องตายแน่ๆอะไรเงี้ย บอกว่าไม่ใช่ถึงขนาดนั้นป๋าถึงไม่ไม่มีงานอะไรแล้วแต่ป๋าว่าป๋าว่าอยู่อย่างนี้ก็ก็เลือกไอ้ตรงที่เรามีความสุขอะไม่รู้มันอาจจะอดอยากหน่อยแต่ว่าป๋าว่าไอ้ตรงทางเราเลือกมันมันเป็นทางที่เราสบายใจอะฉันว่าให้แกไปถามคนใกล้ชิดป๋าดีกว่าป๋าเคยไปเล่นการพนันที่ไหนเอางี้ดีกว่าเพราะว่า ไม่ต้องไปฟังใครถึงบอกว่าเออทุกอย่างต้องต้องฟังดูป๋าในเล่าก็ไม่ได้ไม่เคย เล่าหรืออะไรการพนันบางทีหวยเหยยังไม่รู้ว่าออกวันไหนอะไรเงี้ยขายทิ้งเปล่าอะไรไม่ใช่ขายแล้วเพื่อเราจะตั้งหลักใหม่ของเราดีกว่าดีกว่าที่เราต้องต้องมามามาโอบอุ้มไอ้ไอ้สิ่งที่มันเป็นภาระที่หนักๆเอาไว้ทำไมแล้วช่วงนี้งานเรามันก็น้อยไม่ค่อยมีอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยเฮ้ยทำไมเราต้องมาอุ้มไว้ทำไม
ป๋าเทพยังเผยอีกว่าตั้งแต่มีข่าวออกมาก็มีญาติญาติและเพื่อนฝูงในวงการยื่นมือช่วยเหลือเพราะเป็นห่วงว่าตนจะลำบากแต่เจ้าตัวขอปฏิเสธการช่วยเหลือทั้งหมดเพราะไม่อยากกู้หนี้ยืมสินใครเป็นภาระอีกค่ะ
ครอบครัวป๋านี่ถือว่าเป็นครอบครัวที่ดีอย่างหนึ่งเราอดอยากด้วยกันนะต้องว่าลูกหลานอะไรก็แล้วแต่เขาจะเข้าใจ เออว่ามันเราก็ปลอบใจลูกหลานอยู่เลยเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นอย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันมันมันก็ต้องดีเองอะคนเรา
อย่างน้องท็อฟฟี่นี่มีให้กำลังใจหรือว่าช่วยเหลืออะไรปาบ้างไหม
ทั้งก็อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็ทั้งลูกชายลูกอะไรก็อยู่ด้วยกันนะลูกทุกคนก็ปรึกษากันเราเพียงแต่ให้กำลังใจให้กำลังใจลูกเพราะว่าป๋าไม่มีเงินอะไรที่ไปให้เขาไงเป็นกรรมมันเป็นกรรม กรรมไม่รู้ไปทำอะไรไว้
แต่ที่แน่ๆป๋าเทพยอมรับว่าอิ่มตัวกับวงการบันเทิงแล้วจริงๆ ส่วนใครที่ยังคิดถึงก็ติดตามผลงานหนังเรื่องล่าสุดสี่เรียงเซียนโต๊ดที่จะเข้าฉายปลายเดือนนี้ได้ค่ะ